สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง My Lucky Star ปฏิบัติการรักสายฟ้าแลบ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นจากโซฟีนางเอกของเรื่อง เธอชอบฝันว่าเธอนั้นเป็นนางเอกในการ์ตูน ในระหว่างที่วายร้ายกำลังเข้ามาทำร้ายเธออยู่นั้น ก็มีเจ้าชายรูปหล่อคนหนึ่งเข้ามาช่วย เจ้าชายทั้งเก่งและทั้งหล่อมาก เข้ามาจูบเธอ ซึ่งก็ทำให้เธอมีความสุขและฟินเป็นอย่างมาก แต่แล้วมันก็เป็นได้แค่เรื่องราวในการ์ตูนที่เธอวาดขึ้นมาเท่านั้น แต่มันก็ทำให้เธอมีความสุขมากแล้วล่ะ ส่วนโลกแห่งความจริงของนางเอกก็คือ เธอเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง งานของเธอก็คือ พนักงานขายตั๋วเครื่องบินธรรมดาเท่านั้น นางเอกมักจะเจอหัวหน้าบ่นเธออยู่บ่อยๆ เพราะกฎของที่นี่ก็คือทำดีเสมอตัว แต่ถ้าทำชั่วแค่ครั้งเดียวต้องโดนด่า ซึ่งนางเอกก็อยากจะชกหน้าหัวหน้าของเธอมากจริงๆ แต่เธอก็ได้แค่คิดเท่านั้น สักพักนางเอกก็ได้รับโทรศัพท์ว่า เธอนั้นเป็นผู้โชคดีที่ได้บินไปพักผ่อนที่สิงคโปร์ 5 วันด้วยกัน เมื่อถึงวันหยุดเพื่อนนางเอกสองคนก็โทรมานัดทานข้าวเย็นด้วยกัน และเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวซีซีจะมาด้วยนะ ซึ่งเธอคนนี้ก็คือคู่อริของนางเอกตั้งแต่สมัยเรียน ดังนั้นนางเอกก็จะต้องแต่งตัวให้ดีจะได้ไม่เสียหน้า นางเอกไปที่ร้าน ตอนแรกเธอกะจะซื้อแค่เสื้อผ้าลดราคาถูกๆเท่านั้น แต่เธอก็เปลี่ยนใจไม่เอา และไปซื้อกระเป๋าและเสื้อผ้าแบรนด์เนม นางเอกในวันนี้ เธอจัดเต็มกับเสื้อผ้าและกระเป๋าของเธอมากๆ เธอมาในโทนหวานแหวว แต่ก็โทษไม่ได้เอาป้ายราคาออก จนเมื่อคู่อริของเธอควงแฟนหนุ่มเดินเข้ามา นางเอกก็โดนแซวเรื่องป้ายราคา และคู่อริก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำกับแฟนหนุ่ม เพื่อหยามนางเอกว่าเธอนั้นมีคู่แล้ว ส่วนนางเอกนั้นก็เป็นแค่ผู้หญิงไร้คู่ จนนางเอกเธอตัดสินใจไปเที่ยวพักผ่อนสมองกับเพื่อนๆที่สิงคโปร์ ด้านหน่วยงานที่อเมริกาก็เรียกเดวิดพระเอกของเรื่องที่ครั้งก่อนเคยทำงานพลาด เพื่อมาแก้ตัวกับภารกิจใหม่ ตามหาเพชร Lucky Star เพราะเมื่อ 5 วันก่อน เพชรนี้เพิ่งจะถูกขโมยไปจากนิทรรศการที่ลอนดอน ซึ่งเพชรนี้ไม่ใช่เป็นเพชรที่มีค่าอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันกลับเป็นตัวกำเนิดสัญญาณให้กับอาวุธเลเซอร์พลังสูง ซึ่งทีมงานของพระเอกต้องช่วงชิงมันกลับมาให้ได้ และมิสเตอร์เกาคนนี้คือผู้ต้องสงสัยคนแรก ด้านนางเอกก็ถูกเพื่อนๆเท ให้เธอมาเที่ยวคนเดียวที่สิงคโปร์ เธอเดินอยู่ดีๆจู่ๆก็สะดุดกับฝาท่อกลางถนน จนกระเป๋าของนางเอกเปิดออก เสื้อผ้าก็ลอยออกมาเต็มไปหมด พระเอกที่ต้องมาทำภารกิจที่นี่เข้าพอดี จึงเข้าไปช่วย และได้เจอกับเป้าหมายเดินผ่านมาพอดี ส่วนนางเอกเมื่อได้เห็นหน้าพระเอกใกล้ๆแล้ว เธอก็รู้สึกว่านี่มันเจ้าชายในการ์ตูนของเธอชัดๆ เขาพาเธอเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ นางเอกก็มองพระเอกไม่หยุดสายตา เธอมโนไปแล้วว่า เธอได้แต่งงานและมีลูกด้วยกันหลายคน นางเอกฝันไปอยู่คนเดียวทั้งนั้น จนพระเอกต้องรีบปลุกให้ตื่น เขาแอบติดเครื่องดักฟังที่เสื้อของเป้าหมายไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อพระเอกเดินออกไป นางเอกก็ถามกับพนักงานว่า พระเอกจะไปงานปาร์ตี้ที่ไหนเหรอ พนักงานก็บอกว่า คืนนี้จะมีปาร์ตี้ข้างบนดาดฟ้าของโรงแรมของเรา นางเอกก็สนใจอยากจะไปด้วย พระเอกซึ่งแอบฟังเป้าหมายนัดจะเข้าไปเอาเพชร โดยจะต้องพูดรหัสก่อน จึงจะเข้าไปเอาเพชรได้ ซึ่งพระเอกก็จดจำรหัสเอาไว้ทั้งหมดแล้ว เมื่อนางเอกเข้าไปที่ห้องพักของเธอ เธอก็โทรเมาส์มอยกับเพื่อนว่าได้เจอกับเจ้าชายของเธอแล้ว จู่ๆพระเอกก็ส่งชุดมาให้กับนางเอกเพื่อไปงานปาร์ตี้ นางเอกเธอก็แต่งตัวออกมาอย่างสวยมาก แต่ก็ปรากฏว่าเธอไม่มีบัตรเชิญก็ไม่สามารถเข้าไปได้ นางเอกเห็นสาวๆพริตตี้เดินเข้าไปในงานนี้ได้ฟรีๆเพื่อไปบริการแขก ดังนั้นเธอจะสวมรอยเข้าไปเป็นพริตตี้เดินตามพวกเธอไป เพราะชุดของนางเอกนั้นก็คล้ายๆพริตตี้อยู่แล้ว เมื่อนางเอกเข้ามาในงาน เธอก็เห็นว่าพระเอกกำลังยุ่งอยู่ เธอก็ไม่อยากกวน ดังนั้นเธอจึงสั่งเหล้าที่เคาน์เตอร์มาดื่ม แต่คำพูดของเธอที่สั่งดันตรงกับรหัสของคนร้ายเข้าพอดี จนนางเอกถูกลากเข้าไปพบกับคนที่ขโมยเพชรออกมาได้ ซึ่งเขาก็คือมาเฟียอ้วน นางเอกได้เพชร Lucky Star มาแบบฟรีๆ โดยที่เธอไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง และกระเป๋าเนี้ยมันก็จะต้องมีรหัส นางเอกก็ใช้รอยจูบของเธอเพื่อเปิดมัน เมื่อคนร้ายมาถึงก็ปรากฏว่าเขาเข้าไปในห้องนั้นไม่ได้ เพราะนางเอกเข้าไปก่อนหน้านี้แล้ว และเอาเพชรออกมาเรียบร้อย แต่นางเอกเธอก็ดันเดินออกมาเรียกพระเอกและบอกว่า เธอได้เพชรมาแบบฟรีๆ จนคนร้ายนั้นรู้ทัน เข้าไปแย่งเพชรจากนางเอก จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น พระเอกไม่รู้ว่าจะทำยังไง ทุกอย่างมันผิดแผนไปหมด เพชรก็ถูกแย่งไปแล้ว เขาจึงพานางเอกหนีออกไปจนถึงทางตัน พระเอกพานางเอกกระโดดลงจากดาดฟ้าของตึก ซึ่งมันก็สูงมากๆ แต่พระเอกก็มีร่มเตรียมมาด้วย นางเอกเธอก็กลัวมากๆ ร้องกรี๊ดไม่หยุด แต่เมื่อผ่านไปพักเดียวเท่านั้น นางเอกก็เปลี่ยนเป็นสนุกและไม่อยากลงไปจากจุดนี้เลย เมื่อลงมาถึงพื้นได้ พวกมันก็ตามมาหานางเอกจนเจอจนได้ พระเอกจึงต้องพานางเอกหนีอย่างเร็วที่สุด แต่นางเอกเธอก็ดันรับโทรศัพท์เพื่อนและคุยไปด้วย จนคนร้ายหาพวกเขาจนเจอ จนพระเอกต้องรีบพานางเอกปีนหนีขึ้นไปข้างบน ซึ่งนางเอกก็มัวแต่ชักช้า มัวแต่ห่วงคุยกับเพื่อน จนพระเอกต้องให้ขี่คอและปีนขึ้นไป และหนีไปซ่อนตัวในตู้เก็บสินค้าที่เตรียมมา เพื่อกลับไปพักเตรียมการที่เซฟเฮาส์ คนร้ายรีบโทรบอกหัวหน้าว่าเขาได้เพชรมาแล้ว แต่ว่าไม่สามารถเปิดมันได้ พระเอกพานางเอกมาพักที่เซฟเฮาส์กลางทะเล เมื่อนางเอกตื่นขึ้นมา เธอจึงได้รู้แล้วว่าพระเอกเป็นสายลับ และพระเอกก็ยังบอกว่าจำหน้าคนร้ายมาเฟียอ้วนได้ไหม นางเอกก็อธิบายหน้าตาไม่ถูก แต่เธอก็วาดรูปออกมาได้อย่างเหมือนมาก จนพระเอกได้ดูว่าเขาคือใครกันแน่ และเขาก็ชอบไปเที่ยวบาร์ที่ฮ่องกงเป็นประจำ ดังนั้นพวกเขาจึงคิดแผนที่จะเข้าไปในนั้น เพื่อให้นางเอกปลอมตัวเป็นนักเต้น ซึ่งนางเอกก็ต้องฝึกการเป็นสายลับ ขั้นแรกก็ต้องซ้อมเต้นซะก่อน นางเอกก็ดันหลับไม่รู้เรื่อง ต่อไปก็ฝึกการต่อสู้ แต่ถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งนางเอกของเราก็ขอเลือกอย่างหลังจะดีกว่า นางเอกของเราฝึกอย่างหนักและตั้งใจมากๆ และได้ใกล้ชิดกับพระเอกสมใจ ช่วงนี้นางเอกของเราก็จะมีความสุขมากๆ พระเอกถามว่าเมื่อมองไปทางนั้นนางเอกคิดว่ายังไง นางเอกเธอก็บอกว่าฉันมองเห็นชายคนหนึ่งกำลังนั่งตกปลาอยู่ ที่จริงแล้วเขาตกปลาเพื่อคุยกับปลาว่า เขาคิดถึงคนรักที่จากไปมากแค่ไหน นางเอกเล่าไปเธอก็มีความสุขไป แต่พระเอกกลับคิดอีกมุมหนึ่งว่า เขาเห็นพลเมืองไม่มีอาวุธ4คน สมอเรืออาจใช้เป็นอาวุธได้ ซึ่งความคิดของทั้งคู่มันก็ช่างต่างกันมาก และภารกิจที่นางเอกจะต้องไปทำก็คือ เข้าไปในผับนั้นให้ได้ และต้องเรียกความสนใจจากมาเฟียอ้วนนั่น และหาโอกาสใส่ยานี้ลงไป เมื่อเริ่มปฏิบัติการ พระเอกก็เข้าไปด้วยในฐานะผู้จัดการของนางเอก ส่วนผู้ช่วยก็คอยดักนักเต้นที่นางเอกจะไปแทนที่ โดยหลอกเธอว่าสนใจจะพาเธอไปเป็นนางเอกละครหลังข่าว ส่วนนางเอกก็แต่งตัวออกมาเป็นนางพยาบาล เพื่อเต้นโชว์ให้โดนใจที่สุด พระเอกโทรถามชื่อคนที่นางเอกจะมาแทนที่กับผู้ช่วย เมื่อนางเอกออกไปเต้นด้วยความที่นางเอกเป็นมือใหม่มาก เธอก็เต้นจนทำงานเสียไปหมด จนนักเต้นเดินหนีออกไปจนหมด พระเอกจึงต้องแก้สถานการณ์ด้วยการเดินไปตีกลอง และนางเอกเธอก็ลองเต้นใหม่อีกรอบ ตามสไตล์ที่เธอถนัด และมันก็เป็นไปได้สวย เข้าตามมาเฟียอ้วนเข้าไปอย่างจัง จนเขาแอบถ่ายภาพนางเอกกลับไปด้วย มาเฟียอ้วนเหมาร้านทั้งหมด เพื่อที่จะได้ทานข้าวกับนางเอก นางเอกก็สวยพร้อมเต็มที่ เมื่อถึงเวลานางเอกก็เข้าไปยั่วและหาจังหวะหยดยาลงไปจนได้ แต่มาเฟียอ้วนก็ไม่ยอมดื่ม และดันสลับแก้วมั่วไปหมด จนนางเอกของเราดื่มผิด ไปดื่มแก้วที่มียาเข้าให้ ดังนั้นนางเอกของเราจึงพูดความจริงทั้งหมด ว่าเธอนั้นเป็นใครมาทำอะไร เพราะยาเนี่ยมันคือยาพูดความจริง จนทำให้พระเอกต้องเข้าไปช่วยนางเอกหนีออกมาจนได้ ผู้ช่วยก็เตรียมรถเอาไว้รอข้างนอกแล้ว ในระหว่างที่รถแล่นออกไปนางเอกก็พูดความจริงด้วยการบอกชอบพระเอกตลอดทาง พระเอกก็มีท่าทีไม่สนใจ แต่มือของเขากลับจับไปที่ขาของนางเอกแบบไม่รู้ตัว จนนางเอกนั้นเธอก็หลับไปในอ้อมกอดของพระเอก ด้านกลุ่มโจรก็ยังหาทางเปิดกระเป๋าไม่ได้สักที ดังนั้นวิธีเดียวก็คือจะต้องจับนางเอกมาให้ได้ ด้านพระเอกก็ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวให้กับนางเอกกิน เพื่อนก็แซวว่าไม่เคยเห็นพระเอกทำแบบนี้มาก่อน ทั้งสามคนคุยงานด้วยกัน จนตอนนี้ได้รู้แล้วว่าหัวหน้าใหญ่ของกลุ่มโจรพวกนี้ก็คือใคร ซึ่งเธอก็คือกิ๊กเก่าของพระเอกนั่นเอง ที่พระเอกทำงานพลาดเมื่อคราวก่อน เพราะได้ไปตกหลุมรักเธอคนนี้แหละ เมื่อรู้ว่าศัตรูเป็นผู้หญิงนางเอกจึงเสนอตัวทำงานนี้ต่อไปทันที แต่พระเอกก็รีบห้ามไว้เพราะมันอันตรายเกินไป สักพักพระเอกของเราก็มานั่งกลุ้มใจนั่งเศร้า คิดถึงกิ๊กเก่าขึ้นมาซะอย่างนั้น ไม่นึกว่าเธอจะเลวได้ถึงขนาดนี้ ระหว่างที่นางเอกหลับอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงเปียโนที่พระเอกเล่น เธอจึงออกมานั่งคุยด้วย นางเอกประทับใจที่พระเอกทั้งหล่อและเล่นเปียโนเพราะขนาดนี้ ส่วนพระเอกก็มอบกำไลให้กับนางเอก กำไลนี้เนี่ยจะส่งสัญญาณส่งมาบอกว่านางเอกนั้นอยู่ที่ไหน และเขาก็จะตามไปช่วยเธอได้ทุกที่ ซึ่งมันก็ทำให้นางเอกยิ่งประทับใจที่พระเอกห่วงใยเธอมากขนาดนี้ เมื่อเริ่มปฏิบัติการเพื่อเข้าถึงตัวกิ๊กของพระเอก นางเอกก็ต้องปลอมตัวเป็นจัสมิน ผู้สืบทอดกิจการจิวเวลรี่ เมื่อนางเอกเข้าไปในห้องนวด กิ๊กของพระเอกก็เดินเข้ามาคุยกับนางเอกเองเลย นางเอกก็ตีซี้ได้สำเร็จ เมื่อเป้าหมายกำลังจะติดกับ ทั้งสองสาวก็ดันคุยเรื่องของพระเอก จนพระเอกและผู้ช่วย เผลอทำไมหอนใส่หูนางเอก จนนางเอกนั้นปวดหูไปหมด ซึ่งจังหวะที่นางเอกขยับตัว กิ๊กก็ดันเห็นเครื่องดักฟังที่ติดอยู่ที่เสื้อของนางเอก จนทำให้เธอรู้เลยว่านางเอกนั้นปลอมตัวมา กิ๊กหลอกล่อให้นางเอกตามเธอไปยังที่แห่งหนึ่ง พร้อมกับพาเธอนั่งเครื่องบินออกไปยังเกาะส่วนตัวของเธอ ซึ่งพระเอกก็ตามไปจนได้ เพราะดูจากสัญญาณที่กำไลข้อมือ พวกมันพานางเอกมาเพื่อเปิดกระเป๋าให้ ซึ่งนางเอกก็ต้องยอมเพราะไม่มีทางเลือก จนสุดท้ายนางเอกเธอก็ทำพลาด และกำลังจะถูกเก็บ โชคดีที่พระเอกเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน โดยเขาใช้ชื่อว่าวิลเลียม ที่เคยหลอกกิ๊กไปเมื่อคราวก่อน เมื่อนางเอกเห็นว่าพระเอกทำตัวเป็นคนรักของกิ๊ก นางเอกก็เสียใจมาก ซึ่งพระเอกก็ต้องทำตามแผนนี้ ด้วยการยิงนางเอกต่อหน้ากิ๊ก นางเอกตื่นขึ้นมาที่เซฟเฮาส์ เพราะที่พระเอกยิงไปนั้น มันก็แค่กระสุนยาสลบเท่านั้น แล้วก็มีจดหมายที่ผู้ช่วยของพระเอกเขียนไว้ว่า ให้นางเอกรีบกลับบ้านซะ เขาซื้อตั๋วเครื่องบินให้หมดแล้ว และยังถ่ายรูปนางเอกไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย ว่าเคยเป็นสายลับที่นี่ แต่นางเอกเธอก็แปลกใจมากว่าทำไมกำไลข้อมือของเธอจึงหายไป งั้นก็แสดงว่าพระเอกต้องการให้เธอตามไปช่วย ดังนั้นนางเอกจึงต้องกลับไปทำหน้าที่เพื่อช่วยผู้ชายของเธอให้กลับมาให้ได้ นางเอกบุกเดี่ยว พร้อมกับโทรไปเมาส์กับเพื่อนว่า พระเอกต้องชอบเธอแน่ๆและเธอจะสู้เต็มที่เพื่อผู้ชายของเธอ ด้านพระเอกก็กำลังมีความสุขอยู่กับกิ๊ก เขาให้เธอลงไปว่ายน้ำส่วนเขาก็จะดูอย่างเดียวเท่านั้น พร้อมกับนั่งโหลดไวรัสลงไปในระบบคอมของกิ๊กสาว แต่มันก็ทำไม่สำเร็จ เพราะกิ๊กสาวว่ายน้ำแค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็รีบขึ้นมาซะก่อน และทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าจะแต่งงานกัน เมื่อนางเอกมาถึงที่โรงแรม เขาเข้าไปหาพนักงานเพื่อถามหาพระเอก แต่เธอก็ได้รู้แล้วแหละว่า พระเอกกำลังจะแต่งงานกับกิ๊กสาวนั่น เมื่อนางเอกเดินออกไป พนักงานก็สงสัยว่านางเอกเป็นใครกันแน่ จึงโทรไปรายงานกับพวกโจร ด้านพระเอกและกิ๊กก็กำลังเตรียมชุดแต่งงาน เมื่อกิ๊กสาวออกไปเข้าห้องน้ำพระเอกก็เข้าไปโหลดไวรัสต่อ จนพวกโจรเข้ามา พวกมันก็แอบบอกกิ๊กว่า พระเอกทรยศเธอ กิ๊กสาวเมื่อรู้แบบนี้ เธอจึงคิดจะฆ่าพระเอกด้วยรอยจูบของเธอ เพราะลิปสติกของเธอนั้นมียาพิษ ในระหว่างที่นางเอกออกไปตามหาพระเอก เธอก็ถูกพวกโจรส่งมาจัดการนางเอก นางเอกก็ปลอมตัวเป็นนักสีไวโอลินจนรอดมาได้ พวกโจรก็พร้อมแล้วที่จะปล่อยเลเซอร์เพื่อทำลายเมืองที่ลูกค้าจ้างให้ทำลาย ส่วนงานแต่งงานของพระเอกและกิ๊กก็ยังคงจัดขึ้นต่อไป เลเซอร์ก็เหลือเวลาอีก 1 นาที 58 วินาที ส่วนไวรัสของพระเอกก็โหลดไปแล้ว 97% ส่วนนางเอกก็พายเรือมาเพื่อขัดขวางงานแต่งงานของพระเอกให้ได้ ส่วนกิ๊กก็ต้องการจูบพระเอกอย่างเดียวเท่านั้น แต่เสียใจด้วยที่นางเอกมาห้ามเอาไว้ได้ทัน และทั้งไวรัสของพระเอกก็เข้าไปหยุดการทำงานของปืนเลเซอร์ได้ทันเวลาเข้าพอดี นางเอกเข้าไปแย่งเจ้าบ่าวออกมากลางงาน พร้อมกับผลักกิ๊กออกไปให้ห่างจากผู้ชายของเธอ แต่เมื่อกิ๊กเธอรู้ว่าปืนของเธอถูกหยุดการทำงาน เธอก็ไม่สนใจงานแต่งงานนี้แล้ว และรีบวิ่งไปเพื่อเปิดการทำงานของปืนทันที และเธอก็ทำสำเร็จซะด้วย พระเอกจึงตามมาเพื่อหยุดมัน แต่แล้วพระเอกก็โดนรัดคอจากข้างหลัง กิ๊กก็เตรียมที่จะเข้าไปจูบพระเอกเต็มที่ แต่นางเอกก็วิ่งเข้ามาชกหน้ากิ๊กเข้าไปเต็มๆ พระเอกพยายามเข้าไปหยุดการทำงานของปืน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ส่วนโจรก็ฉวยโอกาสเข้ามาจับนางเอกเพื่อเป็นตัวประกัน เพื่อให้พระเอกหยุดทำงาน แต่นางเอกของเรากลับช่วยตัวเองได้ เธอทุ่มโจรคนนั้นกระเด็นไปไกล ทับตัวกิ๊กเข้าไปเต็มๆ และนางเอกเธอเข้าไปหยิบเพชรที่เป็นจุดรวมของพลังงานออกมา จนปืนไม่มีพลังพอที่จะยิงทำลายเมืองได้ แต่มันก็มีพลังระเบิดออกมาเล็กน้อย พระเอกและนางเอกทำภารกิจได้สำเร็จ สามารถจับกิ๊กและพวกโจรได้ทั้งหมด และเมื่อหัวหน้าของพระเอกมาถึง พระเอกก็เปลี่ยนไป เขาไม่สามารถแสดงความรักต่อนางเอกได้ เพราะเขาเคยทำพลาดเพราะความรักมาแล้วครั้งหนึ่ง จึงทำให้ทั้งคู่ต้องห่างกัน นางเอกเธอกลับมาใช้ชีวิตตามเดิม และก็ลาออกจากงานที่เธอไม่ชอบ แต่ทุกๆวันนางเอกก็ต้องเจอเพื่อนๆ เธอก็โดนหยาบเรื่องผู้ชายตลอดจากซีซีจนนางเอกต้องออกเดินทางเพื่อวาดรูป และในระหว่างที่นางเอกกำลังวาดรูปอยู่นั้น พระเอกเขาก็กลับมาและมายืนอยู่ข้างหลังของเธอ เมื่อนางเอกหันไปเจอ เธอก็ดีใจมากๆ รีบเข้าไปกอดพระเอกอย่างไว เพราะเขาเคลียร์ภารกิจทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว และกลับมาอยู่กับนางเอกตลอดไป ไม่จากกันไปไหนอีกแล้ว หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ